เป็นโมเมนต์ที่หาดูได้ยากมากที่นานๆครั้งเดอะแก๊งฮัลโหลโบนี่โกเองจะมาพูดคุยกัน วันนี้พี่มาร์คเขาก็มาในลุคคุณหมอฟันสุดหล่อ คือเอาจริงๆนะ แบบไม่ได้อวยพี่มาร์คเขาคือหล่อมากเลย และพี่เขาก็ได้มาปรึกษากับน้องๆว่าสนใจทำฟันกันไหมโบ เห็นพี่มาร์คในลุคนี้แล้ว คิดถึงตอนที่พี่มาร์คไว้หนวดเลยอะ และไม่นานน้องโฟร์โฟร์ก็เข้ามาตอบกลับพี่มาร์คว่า ถอนมังคุดให้หน่อย ทีนี้เราก็มาดูคอมเมนต์จากพี่มาร์คว่า พี่เขาจะตอบกลับน้องโฟร์ว่ายังไงเฮ้ยไม่ใช่นั่นมันขนคุด จากนั้นไม่นานพี่สตางค์เขาก็มาตอบกลับด้วย มีละมุดขายไหมครับ แล้วดูที่พี่มาร์คตอบกลับน้องสตางค์ดิทุกคน หมดแล้วอะสิเหลือแต่ละไม เอาไหม น้องโฟร์คงจะนั่งขำกับมุกของพี่ๆเขาแน่เลย แล้วอยู่ๆน้องโฟร์ก็อยากให้พี่สตางค์ตัดผมสั้นซะงั้น น้องคงจะคิดถึงพี่สตางค์ในลุคตอนสมัยประกวด Thailand School Star ด้วยกันสินะ แล้วน้องโฟร์มีบอกพี่สตางค์ด้วยนะ พี่ชายตัดผมสั้นเร็ว หล่อนะ แล้วทุกคนคิดว่าพี่สตางค์เขาจะใจอ่อนยอมตัดผมสั้นเหมือนที่น้องโฟร์ขอกันไหม แล้วพี่มาร์คเขาก็มาการันตีอีกเสียงว่า ถ้าพี่สตางค์ตัดผมสั้นแล้ว หล่อมากเลย ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนะคะ ดูคลิปจบแล้ว no drama นะคะ